เอาต้นไหนต้นนู้นถึงไหม
ต้นนู้น
ฮะ ถึงเหรอ
อ่า ของนิวเก้าวันห้ายาว สลิงยาวเลย
เหรอ
ต้นไหนพี่ นั่นแหละต้นนั้นต้นในอ่ะ ไม่เรียกเองหรอก ไม่ได้หลับหรอก แต่เห็นไปเคาะไอ้ประตูอ่ะ ตอนเดินขึ้นไปก็เห็นตาเป้าขึ้นเนี้ย
อีดอนไข่ดีๆก็ไม่มาทอดมามาถ่ายมาถ่ายอีดอนไข่ที่น้ำมันไม่ค่อยมีเนี่ยนะ
หมดทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกงานหนึ่ง เฮ้ยการ์ดเต็ม ไม่รู้กดไม่เป็นการ์ดอยู่
เอาให้เห็นขนาดกันจะจะ นอนได้สบาย
น้องใหม่มานั่งดีๆมา
วาย
มันลึกไม่ใช่หรออ๋อเดี๋ยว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 ยังไม่ตั้งยังไม่ตั้งตั้งหลักเลย น้องใหม่มานั่งดีๆโอ้หาเรื่องแล้ว
เฮ้ยอย่าลง
อุ้ยลูกเกือบ
ตอน
ไม่แล้วพ่อดูแล้วหรือว่าน้ำมันลึกแค่ไหน
คาริเบียนเขาไปได้เลย
ไม่ใช่คาริเบียนขึ้นสะพาน
ไม่ขึ้น
ขึ้น
ลงห้วย
ก็เมื่อกี้เห็นเขาอ่ะเขาขึ้นสะพาน เขาขึ้นสะพานแน่นอนไม่เห็น
แต่รอยไซแม็กอยู่นั้น
อันอื่นหรือเปล่า
น่าจะคันสองคัน
ไม่ใช่
ยาวไหมยาวไหม เดี๋ยวรอนิวขึ้นไปก่อน
ไม่ยาวคุณช้าง
ทำไมขึ้นไปตะแหลดแตดแตดอย่างนั้น
คุณช้างถามอะไรยาวเนินหรืออะไร
เนินครับ
อ่างั้นตอบถูกต้องแล้วค่ะไม่ยาว
เห็นขึ้นมาตะแหลดแตดแตดอย่างเงี้ย
มันไม่ มันไม่สูงเกินไป เดี๋ยวโพสต้องไปเที่ยวทุ่งแสลงหลวงพี่จะบอกให้
ประทับใจเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เสียงที่ตกลงมาไม่ใช่ฝนแน่นอน น้ำค้างแน่นอนเลย
เอาแล้วเข้าป่าไผ่แล้วคราวนี้
เสียงที่ตกลงมายังสู้เสียงเมื่อคืนไม่ได้พี่ดังตุ๊บ ผมว่าเฮ้ยนึกว่าไอ้มาไอ้มาแลไอ้อะไร
เนี่ย เนี่ยพี่